เอามุมนี้เอามุมนี้เป็นบ่ ฟังฟังเวลา
ตั้งใจเด้อสิขอขมาพ่อแม่สิ ฟังแทนบุญ บอกบุญแทน บอกบุญแทนคุณพ่อแม่ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุเร ปมาเทนะ ภวาลตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมาตุโนพันเต อุกาสา ขมามาพันเต กรรมใด ที่ลูกหลาน ได้เคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน ต่อคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ขอให้คุณพ่อคุณแม่ จงระงับโทษ โปรดอโหสิกรรม ให้แก่ลูกๆหลานๆตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป บัดนี้ ลูกหลาน ได้ขอลาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย อุปสมบท ขอบคุณแทนคุณพ่อแม่ ที่เลี้ยงมา ต่อไปนี้ก็ให้ ลูกเต้าอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีความเจริญรุ่งเรืองในสิ่งใดก็สมความมักความปรารถนาทุกประการเถิด
แม่มันมาแล้วตอนมันเอาเงินให้ประตู
แ
คารวะแล้วก็
ไหว้พ่อนบอก ครับตกนะ แล้ว
แต่คารวะแล้วก็ทำพิธีโกนผมถูกต้อง
ครับแม่โอเคครับ นี่ก็จะดีได้จริงครับเราไปปล่อยไปเลย
เอา
ไป